APEX Medical Center เปิดตัวโปรแกรม Linear Z นวัตกรรมยกกระชับที่แรกในไทยในรูปแบบ 4 UP ยังคงเดินหน้าในการสรรหานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้ทุกคนมีใบหน้าที่กระชับอ่อนกว่าวัยกันค่ะ โดยล่าสุด APEX Medical Center ได้เปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับใหม่ล่าสุดที่แรกในไทย กับโปรแกรม Linear Z ภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์เอกลักษณ์ธรรมสุนทร พร้อมด้วยแพทย์หญิงจิราคุณากรวงศ์ร่วมพูดคุยค่ะ พร้อมด้วยมิสเตอร์ฟิลิปโช Team Manager of Global Business Development APAC ค่ะ ได้บินมาที่ไทยค่ะ ร่วมในงานค่ะ เพื่อมอบโล่ให้กับ APEX Medical Center นอกจากนี้ยังได้คนบันเทิงอย่างกำปั้นปาซู และดี้ปัทมาปานทองที่มาร่วมสัมผัสนวัตกรรมโปรแกรม Linear Z ซึ่ง Linear Z ค่ะ จะเป็นการสลายไขมันชั้นลึก เติมเต็มไขมันชั้นตื้นค่ะของผิวหนังทำให้อิ่มฟูและยกกระชับในเวลาเดียวกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมความงามที่รับรองว่าตอบโจทย์ใครหลายคนให้ใบหน้ากลับมายกกระชับอ่อนกว่าวัยกันอีกครั้งค่ะ
Linear C นะคะก็คือเป็นนวัตกรรมที่เน้นยกกระชับนะคะแล้วก็เพิ่มเติมคือสามารถที่จะเพิ่มไขมันในชั้นผิวด้านบนด้วยฉะนั้นผลที่ได้น่ะจะทำให้หน้าเรายกกระชับและดูผิวเนี่ยอิ่มฟูนะคะฉะนั้นจึงตอบโจทย์กับคนไข้ทุกคนรวมถึงคนไข้ที่อยากยกกระชับอยากเติม volume ให้หน้าโดยที่ต้องไม่มีเวลาพักฟื้นใช้หน้าได้เลยนะคะแล้วก็เจ็บน้อยนะคะเห็นผลได้ดีเห็นผลได้เร็วค่ะค่ะก็คือที่ APEX ของเรานะคะเปิดนวัตกรรม Linear C เป็นที่แรกนะคะ ฉะนั้นคือตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เครื่องยกกระชับอื่นๆยังไม่มีนะคะ ฉะนั้นก็คือเป็นความแตกต่างในเรื่องที่หมอได้กล่าวไปตะกี้นี้ เพิ่ม volume ให้กับผิวแล้วก็ยกกระชับในเวลาเดียวกัน จริงๆ คือในตัวเครื่องเนี้ยค่ะมีหลายโหมด จึงสามารถที่จะช่วยเรื่องการสร้างคอลลาเจนในชั้นทุกชั้นผิวของผิวเลย ฉะนั้นผิวด้านบนอย่างเรื่องรูขุมขนริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะ ฉะนั้นมันไม่ได้แค่ได้เรื่องยกกระชับอย่างเดียว ไม่ได้แค่เรื่อง volume ด้วย คือได้เรื่องของผิวใส ผิวที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ริ้วรอยเรียบเนียนความเรียบเนียนเนี่ยก็ได้ด้วยในการทำครั้งเดียวกัน
นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เนื่องจากนวัตกรรมใหม่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วทางด้านนวัตกรรม เรามี APEX เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เราจึงเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดที่อัปเดตที่สุดมาให้กับคนไข้ค่ะ ก็นวัตกรรมนี้ค่ะ เราสามารถเห็นผลได้ทันที วันรุ่งขึ้นคนไข้สามารถใช้หน้าได้ แล้วยังสามารถช่วยแม้กระทั่งเรื่องรอยแดง หรือพวกฝ้าเส้นเลือดอะค่ะที่ตื้นๆเราสามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็สำหรับว่าเรื่องการยกกระชับเนี่ยมีทุกวันแล้วก็วันละหลายเคสอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่สามารถให้คนไข้ได้ค่ะ โดยปกติเราจะประเมินตามผิวหน้าแล้วก็สภาพผิวของคนไข้เป็นหลักก่อนนะคะ ว่าคนไข้เหมาะกับต้องการอะไรบ้าง แล้วก็อยากแก้ปัญหาตรงไหน แล้วเราก็จะเลือกให้ตอบโจทย์กับคนไข้ค่ะ
วันนี้ครับจะลองใช้ดูครับผมแต่ว่าเครื่องทั้งหมดที่ APEX ผมว่าผมน่าจะลองมาหมดเกือบทุกเครื่องแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ผลดีฮะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาของผู้ชายที่กลัวกันอยู่ที่ไม่กล้าเข้าสถาบันเสริมความงามคือกลัวเจ็บ แล้วก็ไม่ค่อยทนเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้ามีนวัตกรรมตัวใหม่มาที่ทำแล้วไม่เจ็บเนี่ยผมว่าผู้ชายจะเข้า Apex เยอะขึ้น ตอนนั้นอายุ 30 เริ่มอยากจะดูแลร่างกายอยากจะดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมปลูกผมด้วยซึ่งอันนี้ตอบโจทย์ผู้ชายมากๆแล้วเพื่อนๆผมเนี่ย10 กว่าคนแล้วที่ปลูกผมนะฮะที่ Apex ครับเอาไว้วางใจ Apex ยาวตอนนี้ก็เข้าปีที่ 16 แล้วที่ดูแลกับ Apex ครับ
ปัญหาของพี่ก็คือเรื่องของความบางของหน้านะคะแล้วก็ไขชั้นของไขมันมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันจะตอบโจทย์ดีมากๆแล้วก็คือประเด็นก็คือเป็นคนที่ทำงานเกือบทุกวันฉะนั้นเวลาที่จะพักหน้ายาวๆมันจะไม่มีแล้วเครื่องเนี้ยค่ะก็จะตอบโจทย์ดี้เป็นอย่างมากว่าดี้ทำเสร็จแล้วดี้สามารถไปถ่ายละครต่อได้เลยพี่ใช้พี่มันจะเป็นมีรุ่นก่อนหน้าที่ ไม่ได้ดีเท่านี้แล้วก็นวัตกรรมไม่ได้ล้ำขนาดนี้ไม่ได้เพิ่มชั้นของไขมันแล้วก็ไม่ได้ลดเพิ่ม volume ให้ผิวด้วยค่ะอันนั้นจะมีพวกกระจ่างใสนะคะคุณหมอแล้วก็ยกกระชับอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือแบบ มันสร้างมาเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยจริงๆเดี๋ยวต้องมาดู
<laughs> มันดีตรงที่มันเติมเต็มได้เนาะเพราะผู้ชายบางคนเขาก็ไม่อยาก
ใช่มันทำให้ผิ
ไม่อยาก
ฟิลเลอร์
ใช่ค่ะ
วหน้าเราดูเด็กค่ะ
แนะนำทุกท่านนะคะที่สนใจอยากยกกระชับนะคะ จริงๆไม่ต้องรอให้เรารู้สึกว่าตัวเรา aging มากนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้มันสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่างนะคะ ที่ APEX เราเนี่ยมีเทคโนโลยีเยอะแล้วก็ทันสมัยปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นกังวลใจในเรื่องไหนก็สามารถที่จะแวะมาปรึกษากันได้เลย แล้วก็ Linear Z เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการยกกระชับที่ขั้นกว่าในการที่จะเพิ่ม volume ให้กับหน้าพร้อมกับการยกกระชับไปด้วย ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่ APEX ในทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือเทคโนโลยีเราอันดับหนึ่งเราคืออัปเดตตลอด แล้วก็สำคัญที่สุดของเราก็คือความปลอดภัยและความเป็นธรรมชาติ คือเราอยากให้ทุกคนดูดีในแบบของเขา แล้วก็ยังสมวัยนะคะ ดูเป็น Quiet Luxury นะคะ ค่ะ APEX ปัจจุบันนี้มี 50 สาขาทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีทั้งช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่คลินิกได้เลย หรือว่าจะทักเข้ามาผ่านทางโซเชียลทั้ง Facebook Instagram หรือ TikTok นะคะ ก็จะมีแอดมินตอบได้นะคะ ก็สามารถจะส่งคำถามหรือว่าเข้ามานัดหมายการปรึกษาคุณหมอได้ทุกช่องทางเลยค่ะ